สวัสดีค่ะ ตอนนี้
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมทุกท่านก็อยู่ในรายการ On Tour นะคะ
วันนี้เราจะไปไหนเนี่ย แต่วันนี้นี่วันที่เท่าไหร่
อ่า
วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดป่ะ
ยี่สิบเจ็ด ใช
ใช่ที่รัฐบาลเขาประกาศว่าค่า
่
พี เอ็ม อ่ะมันสูงมากเวลาออกมาข้างนอกก็อย่าลืมพกแมสนะ
อือหือ อือหือ ใส่มา ใช่ ทางที่ดีพกไอ
ใช่
เอ็น เก้าสิบห้า นะคะ ดียิ่งกว่านั้นพี่ตีซื้อรถกับเราวันนี้ รับฟรีเครื่องกรองอากาศภายในรถยนต์ไปเลยนะจ๊ะ
ใช่
ได้สุขภาพด้วย ได้รถด้วยนะคะ
วันนี้จะพาไปดูรถ Toyota Fortuner นะครับเป็นปี
อ่า
สองพันสิบสาม เครื่อง สามพัน ขับ สอง ออโต้สีขาวก็ครบองค์ประกอบหมดอะก็ถือว่า
อือหือ
Toyota Fortuner เนี่ยเป็นรถที่เป็นรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ที่ขายดีที่สุดนะในเมืองไทยของ Toyota แล้วก็ทั้งรูปทรงทั้งการขับขี่ก็ได้รับการยอมรับมาค่อนข้างยาวนานแล้วตั้งแต่ตัวแรกเลยโฉมปี
อืม
สองพันสี่ สองพันห้า ตัวนี้เป็นตัวโฉมสุดท้ายละก่อนก่อนเปลี่ยนโฉมอะ
อื
ก็ยังน่าใช้อยู่นะ
ม
แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดู
เรา เราไปที่ไหนนะ
ลูกค้านัด ลูกค้าอยู่แถวโรบินสันนะครับ โรบินสันสาขาไหน เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเปิด จี พี เอส ก่อน สาขาไหนวะ
เดี๋ยวตามไปชมกันนะ
ใช่ อย่าลืมใส่แมสนะ อากาศแย่มาก
ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเต็นก็ถึงโรบินสันแล้วนะคะ และลูกค้าก็นำรถมาให้พี่ตีตรวจเช็คสภาพแล้วค่ะ เป็น Toyota Fortuner นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถแล้วก็ภายในห้องโดยสารกันค่ะ สวยเฉียบไหมคะ
ไม่เฉียบครับ ไม่สวยครับ เป็นรถอุบัติเหตุ
เอาเหรอ
ใช่
อืม
นี่ไง เดี๋ยวสอนให้ดูว่ารถอุบัติเหตุดูยังไง
ค่ะ รถอุบัติเหตุดูยังไงคะ
นี่ครับ อันนี้คือรอยตะเข็บ คือถ้าเกิดรถปกติอะรอยอาร์คหรือว่าเม็ด หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะออกมาจากโรงงานแบบว่าเป็นเหล็กเป็นปั๊มปั๊มอะนะ อันนี้คือคือลักษณะของรถที่เกิดอุบัติเหตุและทำการโป๊ดึงกันขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวจะให้ดูข้างที่ไม่โดนอุบัติเหตุนะครับ
How to ดูรถอุบัติเหตุยังไงนะคะ
อันนี้ก็คือรอยนี่ไงรอยปั๊มอะของเหล็กไงที่ปั๊มออกมาจากโรงงานปกติไง
เป็นจุดจุดจุด
จะต่างกันกับคันเมื่อกี้ไง
อืม
ครับโอเคนะครับ
ตอนนี้พี่ตีก็กำลังคุยกับคุณลูกค้าอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังผลสรุปกันเนาะว่าวันนี้ mission ของเราจะ complete หรือเปล่า และได้นำรถ Toyota Fortuner คันนี้กลับเต็นท์หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปฟังพี่ตีคอมเมนต์ในรถเลยค่ะ
ไม่ต้องในรถแล้วเอาตรงนี้เลย ดูหน้านะ
อะ <laughs>
เบื่อมากเลยคือมันเป็นรถอุบัติเหตุไง
ทำไม
แต่ว่าประวัติศูนย์เนี่ยไม่มีขึ้นเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ารถคันนี้เวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วเอาไปซ่อมที่อู่นอกไง จากหลักสถิติของอุบัติเหตุเนี่ย รถยนต์เนี่ยเวลาส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเข้าด้านซ้ายของตัวรถเสมอ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เวลาคนขับอ่ะ คือจะไม่เอาด้านตัวเองเข้าอ่ะ จะเอาอีกด้านหนึ่งเข้าอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างคือของเรามันเนี่ยเลนซ้ายอยู่แล้วใช่ไหมจะตกข้างทางหรืออะไรก็คือด้านซ้ายตลอด
ใช่ค่ะ
ก็คือด้านซ้ายของตัวรถไง ก็คือลักษณะอาจจะพลิกตะแคงชนมากระเด็นแล้วก็พลิกคว่ำก็คือคันนี้เราซื้อไม่ได้จริงๆไงเสียดายร้องไห้
ค่ะ นี่คือและนี่ก็คือสาระดีๆจากกูรูตีนะคะ ผู้เชี่ยวชาญในการดูรถกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ
โอเคนะ
โอเคจ้า สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจซื้อขายรถบ้านมือสองกับเต็นท์เรานะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด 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 สี่ สี่ ค่ะ LINE แอด แอด แปดสี่ Car Center นะคะ เพจ แปดสี่ Car Center YouTube Channel อะไรคะ
แปดสิบสี่ Car Center
อ่า แล้วก็มีเว็บไซต์ แปดสิบสี่ Car Center ค่ะ ซื้อรถกับเราวันนี้รับฟรีอะไร
ใช่เครื่องกรองอากาศ
ภายในรถยนต์มูลค่ากว่า
แอมเวย์
อ่าใช่
หมื่นเจ็ดพันบาท
หมื่นเจ็ดพัน บาทเลยนะคะ ฝากด้วยเนาะ อ่ะ ไปกันแล้วจริงๆ แดดร้อนมาก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
See you.